สวัสดีค่ะมาพบกับหอมแล้วค่ะ มื้อนี้หอมสิพามากินขนมเส้นเด้อค่ะ ขนมเส้นใส่หูหมูเด้อค่ะ ขนมเส้นใส่หูหมูซาวน้ำปลาแดกเด้อค่ะ ก่อนอื่นก็ขอบคุณทุกท่านเด้อค่ะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามารับชมเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ มื้อนี้มีผักหยังหอมได้ไปเก็บผักเด้อค่ะ ผักซี่ นี่ค่ะ ปลูกไว้หลังบ้าน ผักซี่ แล้วก็ผักซี่ลาวเด้อค่ะ ผักซี่ลาวก็มีผักสะระแหน่นำเด้อค่ะ หอมก็บ่ได้ปลูกหลายดอก ปลูกพอได้กิน เพราะว่าปลูกแล้วย่านมันบ่ใหญ่ แต่ว่าปีนี้หอมบำรุง ซื้อฝุ่นซื้อหยังใส่ หอมก็เลยได้กินเด้อค่ะ ปีที่แล้วบ่ทันได้ขึ้นมาเลย หิมะมาแล้ว นี่นะคะ มาเด้อค่ะ สู่คนสู่คนทั่วโลก ทั่วอีสาน ทั่วเอเชีย น้ำลายไหล มากินนำกันเด้อค่ะ สู่แซ่บนำกัน รากหอมก็สิเก็บไว้ใส่ต้มยำเด้อค่ะ ราก สิได้บ่ต้องซื้อเขาเด้อค่ะ มาเด้อค่ะ แซ่บๆนำกัน กินมื้อเด้อค่ะ วันนี้กินมื้อ บ่ได้กินโดนแล้ว ห่างหายไปโดน หอมก็บ่ได้เฮ็ดคลิปหลายเด้อค่ะ เพราะว่าช่วงนี้หอมเฮ็ดงานหลาย แล้วก็บ่ค่อยได้กินนำ ส่วนเนี่ย ลืมบอกมีผักมะระนำเด้อค่ะ บักมะระนำ ถ้าหอมไปหาผู้ใดสาก็ขอโทษขออภัยนำเด้อค่ะ เอ้ย ผักร่วงร่วง ขอโทษขออภัยนำเด้อค่ะ ถ้าหอมไปหาผู้ใดสา แต่ว่าหอมก็ไปหาทุกคนเด้อค่ะ ไปสาก็บ่เป็นหยังเนาะ ก็บ่ว่ากันเนาะ ช่วงนี้มีงานน่ะ หอบเอาโลด <laughs> บางทีมันบ่มีงาน มันบ่ได้เฮ็ดได้เด้อ โทรไปหาแม่ ก็เลยบอกว่า แม่ อยากกินผักกาดหื้น ผักกาดเขียวปีแม่ อยู่นี่มันบ่มีเลยเด้ค่ะ บ่มีเลย บ่มีขาย มีแต่พวกผักชีลาว ผักชีธรรมดา บ่มีขาย จะให้แม่ส่งมาจากบ้าน ก็ส่งมาบ่ได้ เพราะว่าเขากักแล้วก็เขาก็ส่งกลับคืน ส่งบ่ได้ แต่ว่าถ้าหอมส่งของจากประเทศสวีเดนไปเมืองไทยนี่ส่งได้อยู่ แต่ว่าจากเมืองไทยมานี่บ่ได้ แซ่บ แซ่บหลาย แซ่บแซ่บ ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด แซ่บๆ บ่โดนกินยา เบิ่งอันนี้ผักชีลาว มันบ่ทันได้ใหญ่ปานใดต้นใหญ่ต้นน้อยแต่ว่าผักชีจีนนี่ต้นใหญ่แล้ว ผักชีลาวแซ่บ กับขนมเส้นถือกันกึบเลย แซ่บหลาย แซ่บแซ่บ มาเด้อค่ะแซ่บแซ่บ ต้นงามอะ เอาลากไว้ใส่ต้มยำ หอมต้มไอ้น้ำปลาแดกหลายๆแต่ว่ากันน้ำปลาแดกกระเบิดหรอ ยังฮ้อนฮ้อนอยู่เลย เผ็ด กินขนมเส้นกินเส้นใดแซ่บนั่นมันบ่เคยเบื่อเด้อค่ะเส้น บ่เคยเบื่อ แซ่บ ย่านแต่ดีดเข้าตาเลยอย่างเดียว เห็ดหอมไปเบิ่งแล้วก็บ่มี บ่ทันได้ขึ้น เหลือ หอมบ่ได้ใส่หยังใส่แต่น้ำปลาแดกแม่อีพิมนะ กับหนังหมูหูหมูแค่นั้นล่ะ แล้วก็น้ำเปล่า แซ่บหลาย หอมก็สิไปแล้วนะคะ อิ่มแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจหอมด้วยค่ะ ไปแล้วเด้อค่ะ บ๊ายบายค่ะ ถ้าหอมไปหาสากก็อย่าว่ากันเด้อค่ะ ช่วงนี้หอมเฮ็ดงานหลาย แต่ว่าหอมก็พยายามไปหาทุกคนนะคะ